รวม Gundam ทั้งหมดของยูกิทัตสึยะ หรือเมจินคาวากุจิ รุ่นที่ สาม จงลุกไหม้กันพา มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับผม Zack Amazing ตัวนี้เปิดตัวมาตั้งแต่ตอนแรกๆของ Gundam Build Fighters นะครับ มาพร้อมกับอาวุธครบเครื่องมากๆ แล้วก็ยังมียานเสริมอีกต่างหาก ตัวที่สองนะครับ Camfer Amazing ตัวนี้ถูกสร้างโดย พี พี เอส อี นะครับผม บริษัทพัฒนากันพาที่ได้รวบรวมเทคโนโลยีต่างๆนะครับผมของกันพาทั้งหมดรวมไว้ในตัวนี้แล้วนะฮะ โดยที่ base หลักตัวนี้ก็มาจาก Kämpfer นั่นเอง อาวุธเนี่ยในตู้คอนเทนเนอร์ต่างๆ ตามตัวนี่คือบอกเลยว่าเยอะมากๆ ถามว่าใช้หมดไหม ใช้หมดนะ <laughs> ตัวที่สาม Gundam Amazing Exia ตัวนี้ถือว่าเป็นไม้ตายในศึกชิงแชมป์โลกครั้งที่ เจ็ด ของยูกินะครับหรือเมจินนั่นเอง ที่มาพร้อมกับ base หลักนั่นคือ Exia แถมยังมีระบบทานซัมต่างหาก ช่วยในการเร่งพลังขับเคลื่อนแล้วก็เพิ่มอานุภาค แล้วก็ตัวที่สี่นะครับผม Exia Dark Matter เป็นร่างมืดนะฮะของเมจินรุ่นที่สามก็คือร่างที่โดนควบคุมนั่นเอง ตัวนี้บอกเลยว่าโหดมากๆ โดยเฉพาะดาบไฟกับดาบน้ำแข็งเนี่ย โอ้โห เป็นอะไรที่โกงสุดๆ แถมยังมียานสนับสนุนนะฮะที่แบบโอ้โห ดูเท่มากเลยนะสำหรับใครที่ชอบสายด้านมืดเนี่ยตัวนี้บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยว ตัวที่ห้านะผม Amazing Sea g o k นะฮะตัวนี้ออกมาในภาค Jim Counter Attack บอกเลยว่าเป็น mobile suit รุ่นสะเทือนน้ำที่พกอาวุธมาเยอะมากๆ และพัฒนามาให้ใช้ในบกได้ด้วย ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นยูกิทัตสึยะโหฝีมือก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะฮะ สามารถพัฒนาหุ่นกระป๋องของซีออนเนี่ยให้กลายเป็นหุ่นสุดโหดได้ไม่ธรรมดา มาต่อกันที่ตัวที่หกนะครับ Ballistic Zack ตัวนี้ได้สืบทอดจิตวิญญาณจาก Zack Amazing มานั่นเอง เพิ่มเติมคืออาวุธหนักเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ขวานขนาดใหญ่ โดยที่ตัวนี้ออกมาในภาค Gundam Build Fighters Battlerogue นะครับผม ตัวที่เจ็ด A to Z Gundam เป็น Gundam ที่เมจินเนี่ยสร้างขึ้นมาไว้เพื่อลุยการแข่งระดับโลก มีการเพิ่มแพ็คหลังและอาวุธแบบสุดโต่งเลยนะที่เพิ่มแรงขับเคลื่อนให้ถึงขีดสุด ปรากฏตัวครั้งแรกใน Gundam Build Fighter Battle Rogue เหมือนกันนะฮะตอนที่เอามาสู้กับเซนั่นเอง บอกเลยว่าโหดมากๆ สามารถฝ่าชั้นบรรยากาศโลกได้ด้วย ตัวที่ แปด Amazing Red Warrior ตัวนี้ถือว่าเป็นกันพาในตำนานนะฮะที่เราเด็กๆในภาค Build Fighter ไทยเนี่ยยกย่อง โดยที่ตัวนี้มี base มาจาก อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด สอง Gundam หรือปู่นั่นเอง โดยที่อาวุธอาจจะไม่มีอะไรมาก แต่แรงขับเคลื่อนนี่คือแบบโหดสุดๆ แล้วก็มาตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่ เก้า Amazing Barbatos เป็นกันพาตัวล่าสุดที่เมจินใช้ออกมาใน Gundam Build Metaverse บอกเลยว่าแค่เห็นครั้งแรกเนี่ย โอ้โห คือมันต้องโกงสุดๆแน่นอน แถมยังมียานเสริมต่างหากนะฮะ แล้วตอนที่เปิดตัวมาในภาคนี้ก็เอามาสู้กับเซอีกแล้วนั่นเอง <laughs> คู่ปรับตลอดกาล และนี่นะครับก็เป็น Gundam ทั้งหมดของเมจินคาวากุจิหรือยูกิทัตสึยะนั่นเอง ตกหล่นตัวไหนไปสามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างเราได้นะครับ ตัวต่อไปอยากให้เราทำของตัวไหน พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ขอบคุณครับ